ปอนชยพล สามีของ นุ้ยสุจิรา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพเทียบชัดๆ โชว์บิลค่าไฟ ก่อนหลัง ติดโซล่าเซลล์ต่างกันมาก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับ นุ้ยสุจิรา อรุณพิพัฒน์ ดีกรีอดีตนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันนุ้ยสุจิราและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้าน นุ้ยสุจิราได้แต่งงานกับสามีปอน ชยพลหลีรพันธ์ซึ่งทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันสองคนได้แก่น้องระดาและน้องระพี และก็ต้องบอกเลยว่าลูกๆทั้งสองคนนั้นกำลังอยู่ในวัยน่ารักเพราะทั้งคุณพ่อและคุณแม่นั้นกำลังหลงแบบสุดอไมยมกเลยก็ว่าได้ล่าสุดต้องบอกเลยว่าตอนนี้หลายๆคนออกมาบ่นเรื่องค่าไฟกันเพียบ โดยทางด้านปอนสามีนุ้ยสุจิรา ได้ออกโพสต์เทียบกันชัดๆบิลค่าไฟก่อน วี เอส หลังติดโซล่าเซลล์ โดยทางด้านปอนสามีนุ้ยสุจิราได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าบิลค่าไฟฟ้าก่อนและหลังติดโซล่า รูฟมาได้หนึ่งปีกว่าๆติดโซล่ารูฟเลือกหัวเว่ยอินเวอร์เตอร์ ยอดขาย ประสิทธิภาพ และความปลอดภัยสูงที่สุดในตลาด และจะเห็นได้ชัดว่าบิลค่าค่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบหกจุดสามเก้า และเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้หันมาติดโซล่าเซลล์แล้วบิลค่าไฟลดฮวบลงอย่างเห็นได้ชัด โดยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาท